เลือกเพราะอยากเห็นมันเปลี่ยน
เสยามาภาค3การปกครองจริง บทที่ 10 การตัดสินใจที่ไม่อยากให้เกิด
ที่ยอมรับว่าอนาคต
การประชุมครั้งนั้นไม่มีใครเรียกว่าการประชุมของรัฐบาล เพราะในห้องนั้นไม่มีใครมานั่งในฐานะผู้บังคับบัญชา และไม่มีใครคาดหวังจะเป็นผู้ชนะ คณะรัฐในยามสงครามถูกตั้งชื่อขึ้นตามกฎหมาย ไม่ใช่ตามอารมณ์ของสถานการณ์ และไม่ใช่ความต้องการของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง
ความรับผิดชอบที่
ในสถานะปกติพวกเขาไม่ควรนั่งร่วมโต๊ะเดียวกัน แต่ในคืนที่การตัดสินใจหนึ่งอาจเปลี่ยนสถานะของประเทศ การแยกกันทำงานทำหน้าที่กลับเป็นความเสี่ยง ประธานรัฐสภานั่งในฐานะตัวแทนเจตจำนงของประชาชน ไม่พูดมาก แต่รับรู้ชัดว่าสิ่งใดก็ตามที่เกิดขึ้น
ไม่มีใคร
ต้องอธิบายได้ต่อผู้คนทั้งประเทศ
รู้ว่าพรุ่งนี้เป็นอย่าง
ประธานศาลสูงสุดนั่งในฐานะผู้เฝ้าระวังเส้นแบ่งของรัฐธรรมนูญ
ไม่เพราะ
ไม่ใช่เพื่อขัดขวาง แต่เพื่อยืนยันว่าภาวะฉุกเฉินจะไม่กลืนหลักนิติรัฐ
เพราะยังไม่แน่ใจเสียง
ผู้บัญชาการทหารสูงสุดนั่งในฐานะผู้ถือข้อมูลที่ไม่มีอารมณ์ ไม่มีวาทกรรม มีเพียงข้อเท็จจริง และขีดจำกัดของกำลัง
ถูกถามกลับมา
นายกรัฐมนตรีนั่งในฐานะผู้ต้องรับผิดชอบต่อผลลัพธ์ทั้งหมด ไม่ว่าจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นก็ตาม
คือเสียงข้างมา
และเหนือหัวทุกคนคือกรอบอำนาจของรัฐ ที่ไม่มีใครในห้องนี้เป็นเจ้าของ
ตอบของประชาชน
ข้อมูลจากพื้นที่ที่ถูกวางลงบนโต๊ะ อย่างที่ข้อมูลควรจะเป็น ไม่แต่ง ไม่ขยาย ไม่ตัดทอน
ชาที่เคย
การเคลื่อนไหวที่เพิ่มขึ้น ความเสี่ยงต่อการปะทะ แรงกดดันจากข่าวลือ
จากตรงนี้
และผลกระทบที่อาจลามออกนอกพื้นที่ ไม่มีใครพูดถึงคะแนนนิยม หรือภาพลักษณ์ของประเทศ
แค่บอกว่า
เพราะคำเหล่านั้นไม่มีที่ยืนในห้องนี้ คำถามแรกถูกตั้งขึ้น และไม่มีใครหลบได้
มือเรา
ทางเลือกที่ไม่ใช่การใช้กำลังหมดแล้วหรือยัง
ไม่ใช่เคราะห์ไม่ใช่บาป
คำตอบคือ ยังไม่หมด แต่มันแคบลง
มันคือคำเตื เงียบเงียบว่าต
และต้องแลกด้วยเวลา คำถามถัดมาหนักกว่าเดิม ถ้าไม่ขยับอธิปไตยจะถูกท้าทายหรือไม่
คือเสียงแคน
คำตอบคือเสี่ยง แต่ยังควบคุมได้
ความจริง
หากไม่เผลอทำให้สถานการณ์ขยายตัวเอง และคำถามสุดท้าย เงียบที่สุด
ข้างหน้า
ถ้าใช้กำลัง เรารู้ไหม ว่าจะจบตรงไหน
ทั้ง
ประธานศาลเป็นคนตอบด้วยน้ำเสียงที่ไม่สูงแต่ไม่ต่ำ ถ้าเราไม่กำหนดขอบเขตตั้งแต่ต้น ภาวะฉุกเฉินจะกลายเป็นอำนาจถาวร และนั่นจะขัดต่อรัฐธรรมนูญ ไม่ว่าผลทางทหารจะเป็นอย่างไร ไม่มีใครโต้แย้ง เพราะทุกคนรู้ว่าคำเตือนนั้นไม่ได้มาจากความกลัว แต่มาจากบทเรียนของรัฐทั้งหลายก่อนหน้านั้น ไม่มีการลงมติแบบยกมือ ไม่มีเสียงข้างมาก และไม่มีใครถูกบีบให้เห็นด้วย ความเห็นร่วมขั้นต่ำค่อยๆก่อตัว จากสิ่งที่ทุกฝ่ายยอมรับได้ ไม่ประกาศสงคราม ใช้กำลังจำกัดเฉพาะการป้องกัน ระบุขอบเขตพื้นที่และระยะเวลา
เหมือน
กำหนดเงื่อนไข ยุติให้ชัด
ของแผ่นดิน
เปิดการทูตคู่ขนานทันที
ชื่อเรา
นี่ไม่ใช่การประนีประนอม แต่คือการตัดสินใจเฉียบขาด โดยไม่ยอมให้ความกลัวหรือความทะนง พารัฐไปไกลกว่าที่จำเป็น
ภัยเพราะเส้นนั้น
พระราชประกาศถูกจัดทำขึ้นตามกรอบนั้น
หัวใจ
ไม่มีถ้อยคำปลุกใจ ไม่มีการตั้งศัตรูในประโยค ไม่มีคำสัญญาเกินจริง
เดียวยืนตรงนี้
มีเพียงการยืนยันสถานะของรัฐ ขอบเขตการใช้กำลัง และเงื่อนไขการยุติ ที่ผูกมัดทุกฝ่ายอย่างเท่าเทียม ถ้อยคำสั้น แต่ไม่เปิดช่องให้ตีความตามใจ
ไม่ใช่เพื่อเกลียดใครแต่เพื่อไม่ให้ใครทุก
ในพื้นที่ทหารได้รับกรอบที่ชัดเจนว่าทำได้แค่ไหน และต้องหยุดตรงไหน รัฐบาลออกสื่อเพียงเพื่อบอกความจริง ไม่ใช่เพื่อสร้างเรื่องเล่า
ทหารยืนหยัด
รัฐสภารับทราบ และเริ่มทำหน้าที่ตรวจสอบ
เสียบปะทะกัง
ทันทีที่มีงบประมาณและผลกระทบ ศาลประกาศหลักการเพื่อยืนยันว่าการใช้มาตรการพิเศษจะถูกตรวจสอบตลอดเวลา
อยู่ตรงนี้
2 วันถัดมาสถานการณ์คลี่คลายไม่ใช่เพราะใครชนะ แต่เพราะไม่มีใครปล่อยให้มันเลยเส้น สังคมเสยามาอาจไม่รู้รายละเอียดทั้งหมด แต่รับรู้ได้อย่างหนึ่ง ครั้งนี้ ประเทศไม่ได้ตัดสินใจเร็ว แต่ตัดสินใจถูกจังหวะ กิตติภาสออกจากห้องประชุม โดยไม่รู้สึกโล่งใจ และไม่รู้สึกภูมิใจ เพราะเขารู้ว่าการตัดสินใจที่ดีที่สุดของรัฐ มักเป็นการตัดสินใจที่ไม่มีใครอยากต้องทำ
เมื่อชัยชนะ
แต่มันทำให้รัฐไม่ต้องแบกภาระที่ไม่จำเป็น
ด้วย
และนั่นคือเหตุผลที่เสยามายังคงยืนอยู่ในสันติ โดยไม่มีการประกาศชัยชนะใดๆ
จะลาม
จบบทที่10
เสียงกลองค่อยๆเงียบโต๊ะประชุม